เหมือนจะสูงกว่าไอ้ตัวนั้นนะพ่อ
โหสูงกว่ากันหลาย <laughs> ตัวนี้สูง169
ครับผม ครับผม
169 เส้น
169 เส้นครับ
ตัวนี้
ป๊าด
ผมนี่สูง174
ครับผม
74 75ตัวนี้ 169
ครับ ครับผม 169 เซนนะครับ
ช้างสกล
ช้างสกลครับ
ครับมีโครงการเราฝากแม่พันธุ์อยู่นี่นะครับมีควายที่เพิ่นมาฝากไว้4
ครับผม
ตัว 5 ตัวอยู่นี่ แล้วลูกมา
ช้างสกลนะครับผม 169 เส้นครับ อันนี้เป็นตัวที่ประกวดเนาะพ่อ
เนี่ยตัวประกวดครับ
ตัวประกวดเลยนะครับผม โอ้
ติด1
<laughs>
ใน 4ของประเทศ
ติด1 ใน 4ของประเทศไทยด้วยครับ
ไปประกวดไสนี่บ่เลยที่4จักเทื่อ
โอ้ครับผม
ได้มาทุกที่นั่นแหละ
ครับ
1 2 3 4
ได้ลำดับทุกสนาม
ได้ทุกสนาม
ครับผม แล้วก็ไม่หลุดลำดับ4
บ่หลุดอันดับ4
ครับผม สูงสุดได้ลำดับใดครับพ่อ
สูงสุดนี่เคยได้ลำดับหนึ่งเนาะ
อ๋อ ลำดับ1ครับ
แต่ว่าส่วนมากนี่เป็น2
ช้างสกล ครับผม
2นี่นะ
2นะครับผม
2 3 ลูก
ครับ 169 เส้นครับพี่น้อง
เอาไหน ยกสูงหน่อยแล้วให้พ่อดูหน่อยยกสูงให้พ่อดูหน่อย
สูงกว่าผมครับ <laughs> 169 เส้นสูงกว่าผมครับ โอ้ย
ตัวนี้โดดเด่นของเราคือเป็นควายเจ้าเนื้อ
ครับผม ควายเจ้าเนื้อ
เนื้อหนังนี่มาเต็มๆนะครับสะโพกหลังนี่เป็นแผ่นแป้นเลย
ครับ ครับผม
สะโพกนี่ก็เต็ม เต็มเหมือนสะโพกช้าง
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่าช้างสกล เอาลงไป
ผม
เอาแล้ว
เห็นเก้าเพชรมงคลน่ะผมก็ว่าโตนั่นแล้ว แล้วมาเห็นไอ้ โตที่ปล่อยไปคลิปที่แล้วนี่ก็ว่าคักแล้ว นี่ทั้งจังเลย ช้างสกลครับ
เพชรมงคลของหมอบีดบอกหรือเพชรมงคลตัวไหน
เก้าเพชรมงคลก็อยู่ฟาร์มบันคอครับ สายขอนแก่นครับ
ครับ
ลูกเก้าเจริญ
อ๋อ
ครับโอ้สายเพชรอุดรครับ เพิ่นก็เลยเราเจ้าของฟาร์มเพิ่นชื่อมงคล
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อว่าเก้าเพชรมงคล
เพชรมงคลมีหลายตัว
ครับผม ตัวนั้นสูง155เองครับ
ตัวนี้เนี่ย สะโพกสันนอกนะครับสันนอกเนี่ยชัดเจนกล้ามเนื้อสะโพกนี่กระเด็น
ครับผม
สันนอกเต็มเลยครับ กินหน่อยๆก็อ้วนตัวนี้
ครับ
สายพันธุ์ดีให้พอพันธุ์ลูกก็จ้ำม่ำทุกตัว บางตัวอาจจะโครงสร้าง ใหญ่แต่ว่ากล้ามเนื้อ หน่อยก็ บ่โดดเด่นปานใด
ครับผม
เอาลูกไอ้นายกสูงๆให้เร็วๆยก
เกิดมาเคยพ้อครับพี่น้องควายตัวใหญ่ขนาดนี้
พ่อดูหน่อยเร็วๆ
โอ้ย
มีโครงการรับฝากแม่พันธุ์ด้วยตอนนี้ก็มีแม่พันธุ์อยู่4-5 โต
ครับผม
นะครับที่มารับฝาก
ครับ รับฝากนี่หมายถึงว่า จั่งใดพ่อเอามา
คือพี่น้องนะครับส่วนหนึ่งที่เลี้ยงควายนั่นเพิ่นบ่อยากจับสัตว์
ครับผม อ๋อครับผม
หรือว่าจับบางตัวจับสัตว์ยาก
ครับ
พอจับสัตว์ยากก็หรือว่าไปผสมเทียมก็ผสมยาก
ครับ
จับสัตว์ยากผสมเทียมมันก็บ่ค่อยติดกันจับสัตว์ยากบางตัวเป็นสัตว์เงียบเป็นหยังใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เพิ่นก็มาฝากไว้เลยเพื่อ
อ๋อ
ให้ตัวนี้ผสมจริง
อ๋อ ครับผม
ฝากไว้กับโครงการ45มื้อ
ครับ ก็คือใน45มื้อต้องมีจักจังหวะที่ได้
สองครับอย่างหน่อยสองรอบ
2รอบครับผม
เป็นสัตว์อยู่สองรอบ
ครับ
เนาะ เป็นสัตว์อยู่สองรอบอย่างหน่อย45มื้อเป็นสองรอบเนาะแต่ละรอบก็ให้
ครับ ครับผม
เล่าเนี่ยเราขึ้นทับ
ครับผม ให้เลาขึ้นครับ
สองรอบให้ขึ้นทับสองรอบนี่นะครับ
ครับผม ครับ
คันยังบ่ติดก็แสดงว่าแม่พันธุ์นี่จะต้อง <laughs> ไปรับการรักษาอย่างเหนียวนำให้เกิดการเป็นสัตว์แล้วนะครับคันสองรอบเรายังบ่ติดนี่เนาะ
ครับผม ครับ อ๋อ นี่คือโครงการรับฝากแม่พันธุ์นะครับ ที่ เป็นสารว่ามีความยากลำบากในการผสมนะครับผมก็เอามาฝากไว้นี่ เดี๋ยวก็คือทางฟาร์มดูแลนะครับผม45มื้อครับผม นี่ก็คือเป็นโครงการดีๆที่ทาง ฟาร์มเพิ่นมีให้พี่ให้น้องเฮานะครับผม อันนี้ถือว่าดีมากๆครับ แล้วที่สำคัญก็คือ2ครั้งนี่ก็คือตัวนี้แหละนะครับ เป็นที่เป็นพ่อพันธุ์นะ ก็คือทับโตเนาะพ่อ
ครับตัวแต่น้ำเชื่อเขาก็มีขายเด้อ
ครับผม
ในส่วนราคาน้ำเชื่อที่เขาลดลงก็มีนะครับบางช่วงเขาก็แจก
ครับผมโอ้
ฟรีก็มี
นี่ตามแต่จังหวะนะครับ
แล้วแต่
แล้วแต่จังหวะ
ว่า
แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นครับ แต่ก็เป็นโครงการที่ดีครับก็พี่น้องเฮาก็รอจังหวะเอานะครับผมก็ติดตามข่าวสาร แล้วก็รอเพิ่นประกาศนะครับสิมีช่วงใด เอามื้อนี้ให้เบิ่งควายงามก่อนนะครับ ควายงามสายที่เป็นตัวหลักในการใช้ประกวดนะครับ พี่น้องแล้วก็ได้ลำดับมานี่บ่หลุดลำดับ4ครับ เกือบทุกสนามนะครับพี่น้องทุกสนามนะครับ
ทุกสนามเลยเนาะบ่เคยลดอันดับที่
คือบ่หลุดอันดับ4แม้อันดับ1ก็เคยได้มาแล้วนะครับใหญ่แฮงอีหลีเด้พี่น้องเฮา
พี่น้อง
โอ้ย คือผู้บ่เคยไปเบิ่งเพิ่นประกวดควายก็สิบ่ฮู้ก็สินึกภาพบ่ออกดอกว่าควายตัวใหญ่ นี่มันเป็นจั่งใดบางเที่ยเราอาจจะเคยเบิ่งใน YouTube ในทีวี แต่อันนี้ผมมาเห็นของจริงนะครับ เห็นของจริงนะครับผมมัน
ถ่าย มาทางนี้นำก็ได้ไหมครับเนี่ยเห็นหัวว่านี่
เป็นอิหยังที่โอ้
พอไปอยู่ทางพุ่นแล้วก็ถ่ายเข้ามาทางนี้เห็นบ่เห็นผู้จูงสูงเกินจักหน่อยบ่
ครับผม บังหมดเลยครับ
<laughs>
บังหมดเลยครับ
เห็นแต่หมวกกันเนาะ
ครับผมนี่กันท้ายตรงนี้เห็นนี่ครับ มันออกจะย้อนแสงแต่ว่าบ่เป็นหยังครับ
เออ
ทางนี้เห็นชัดครับ
มันอาจจะร้อน
ครับนี่ทางนี้เห็นชัดทางนั้นมันออกจะย้อนแสง ทางนี้เห็นแล้วเห็นคนจูงพร้อมนะครับผม
ยกสูง ยกสูงสูงให้พ่อดูหน่อยอ้าวยกสูงสูงให้พ่อดู
ป๊าดนี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งแบบชัดๆไปเลยนะครับผม คือนอกจากผมมาเบิ่งควายงามแล้วผมก็ยัง ได้ความรู้นะครับผมในการ ในตำราเบิ่งการเบิ่งควายนะครับผม ก็เดี๋ยวผมคงต้องไปจดใส่ในตำราของผมในสมุดของผมเพื่อจะ ท่องให้มันได้นะครับแล้วก็ต้องเบิ่งให้มันเป็นต่อไปอนาคตมีโอกาสได้เลี้ยงควายอีหลีก็ต้องรู้นะครับ เพราะว่าบ่แม่นว่าแต่มาถ่ายดอกครับเพราะว่าต่อไปอนาคตก็ต้องได้ซื้อควายมาเลี้ยงครับเพราะนั้นมันเราสิ บ่รู้เลยก็บ่ได้
แม่นครับจะต้องเก็บความรู้จากฟาร์มนั่นฟาร์มนี่ล่ะเพื่อพัฒนาควายในส่วนของผมเองก็บ่ถึงกับว่าเป็นเซียนบ่ถึงกับเก่งหลาย
ครับ ครับผม ครับผม
ยังจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหลายอยู่
ครับผม
ทุกมื้อนี้ก็พอเลี้ยงได้นี่ล่ะแต่อนาคตก็ต้องพัฒนาเจ้าของเพื่อวงการควายไทยมันสิได้
ครับ
ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
นี่ครับผมช้างสกลครับ อ๋อลืมถามตัวพ่อจักปีแล้วครับ
ตอนนี้4 ปี 4 ปีเข้า10 เดือนแล้ว
อ๋อ4 ปีเข้า10 เดือน
แต่ว่าควายสายพันธุ์ควายใหญ่นี่มันจะต้อง7 ปีมันจั่งสิเต็มที่
อ๋อยังใหญ่ได้อีกบ่ครับพ่อ
ยังใหญ่ได้อีก 2 ปีกว่า
ป๊าด โอ้ หน้ามืดเลยครับผม <chuckles>
ๆสายพันธุ์ควายใหญ่เนี่ยถ้าหากว่าเลย7 ปีไปแล้วนี่
ครับ
ถึงสิหยุดสูง
ครับผมแต่ว่ายังสูงได้อีก
ตัวนี้ยังสูงได้อีก2 ปีกว่าครับ
ประมาณจักเซนครับพ่อ2 ปีนี่
มันก็บอกยากนะผมว่า170นี่บ่อยู่
อ๋อ170บ่อยู่ว่าอีก2 ปี
170นี่พอแล้วอีก2 ปีกว่ามันต้อง 170กว่าพุ่น
ครับผม ครับผม นี่นะครับ โอ้มันใหญ่แรงผมก็บ่รู้จักสิเว้าว่าจั่งใดแล้วครับ
อืม
มันโตใหญ่ครับก็คงได้แต่เบิ่งไปแล้วก็ สะออนไปแล้วก็ลูบปากไปครับ <chuckles>
ทุกคนก็เริ่มได้นะครับ
ครับผม
เริ่มเลี้ยงได้
ครับ
ขึ้นอยู่กับเงินทุนกันเฮาเงินทุนบ่หลายเฮาก็เอาแม่บ้านๆแต่ว่าเฮาต้องเบิ่งนั่นล่ะเบิ่งการส่งลูก
ครับผม ครับ ครับผม
เบิ่งการส่งลูกของแม่บ้านๆนะครับ
ครับ
อาจสิราคาบ่เป็นแสนสองแสนนะครับอาจสิ30,000 40,000คันส่งลูกดีก็ หาใส่พอได้ดีลูกมาก็งามคือกัน
ครับ ครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสเดินทางมายังจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้ไปเบิ่งควายแล้วก็เบิ่งเรื่องราวดีๆในบ้านในเมืองเฮาหลายเรื่องหลายราวนะครับมื้อนี้แล้วที่สำคัญได้มีโอกาสเข้ามาเบิ่งควายงามสายประกวดนะครับผมที่ ไทยรุ่งเรืองฟาร์มบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเห็นควายงามๆโดยเฉพาะตัวนี้ครับพี่ช้างสกลนะครับพี่น้องสูง169เซนนะครับพี่น้องเบิ่งเอาควายตัวนี้169แล้วผมที่สูงส่ำใดนะครับ <laughs> ก็เบิ่งเอานะครับก็ ถือว่าเป็นบุญตาแล้วก็เป็นบุญที่ได้มาศึกษาความรู้ครับคุณพ่อเจ้าของฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเกียรตินี่หาไสบ่ได้อีกแล้วนะครับพี่น้องสำหรับคนเดินทางทำคลิปนะครับจังช่องควายหลายๆช่องก็เพิ่นก็คงจะมีโอกาส บ่แตกต่างกันนะครับจังผมก็เพิ่งจะเริ่มศึกษาเรื่องควายแล้วก็เฮ็ดคลิปควาย ก็ได้มา แล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่อให้เขามาเบิ่งควายงามแล้วก็ได้ความรู้ไปได้มาเยี่ยมนะครับ
ได้มาเยี่ยม ได้มาเยี่ยมฮอดฟาร์มนี่เพิ่งมีช่องนี้ช่องแรก
ครับผม ครับผมนี่เป็นช่องแรกอีกต่างหากนะครับพี่น้องได้รับเกียรติเป็นช่องแรกมาเบิ่งฟาร์มแล้วก็ได้มา
ช่องแรกเลยนะครับที่มาถ่ายฮอดฟาร์ม
เบิ่งควายงามๆถึง2ตัวนะครับผมที่เป็นควายแบบตัวใหญ่สายประกวดโดยเฉพาะนะครับก็ถือว่าโอกาสนี้หาบ่ได้อีกแล้วนะครับเอาละมื้อนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อนะครับ
ครับครับขอบคุณ
ที่ให้โอกาสนะครับให้โอกาส
ช่องใดก็ช่องไหนก็ของ
ช่องคนค้นชีวิตครับ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณช่อง
ให้โอกาส ช่องคนค้นชีวิตนะครับผมได้เข้ามาเบิ่งควายงาม
บ่เป็นคนคนคนตัว <laughs>
และที่สำคัญนะครับพี่น้องนอกจากช่องคนค้นชีวิตเบิ่งควายงามๆแล้วก็ ช่องก่อนฮักผู้บ่าวมักเลาะก็ยังคงมีเรื่องเล่าดีๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นคนละเรื่องเล่าช่องก่อนฮักผู้บ่าวมักเลาะก็เรื่องสัพเพเหระท่องเที่ยวส่วนช่องนี้ก็ เบิ่งควายงามๆครับพี่น้องแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งนะครับผม
ครับครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่นกันที่เข้ามา
ให้โอกาสเข้ามาเบิ่งแล้วก็เป็น เกียรติช่องแรกเอาสุดท้ายขอฝากอีหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาจักหน่อยนะครับพ่อ
อ๋อโดยรวมๆเนี่ยนะครับก็คือช่วงนี้ก็เป็นห่วงเรื่องโควิดนั่นแหละขอให้พี่น้องสุขคนสุขผู้สุขคนนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
สุขภาพแข็งแรงเนาะปลอดภัย
ครับครับผม
รักษาตัวให้ ห่างไกลโควิด
ครับผม
นะครับแต่ว่าการที่เริ่มเลี้ยงควายหรือ เลี้ยงควายงามจังซี่นะครับก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาเนาะ
ครับผม ครับผม
ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องนี่ล่ะ
ครับผม
ช่วงนี้เราต้อง ก้าวนะครับเอาโตให้มันรอดให้ได้พ้นจากช่วงโควิดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับครับผม ครับขอบคุณครับครับเอาพี่น้องเฮาเดี๋ยวเฮาก็เดินทางต่อแล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับที่ไทยรุ่งเรืองฟาร์มบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ครับ เอาฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ 081 081นะครับ958
ครับ
7365 081 958 7365
ครับผม
ยินดีให้คำปรึกษา
ครับผมมีคำปรึกษาครับครับขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับพี่ช้างสกลไปแล้ว <laughs> รูปหล่อ